ขวดนม ห้า อันดับยอดฮิต รู้ไว้จะได้ไม่เสียเงินฟรี
วันนี้ก็เลยจัดมา ห้า อันดับขวดนมยอดฮิตให้คุณพ่อคุณแม่ลองดูกันค่ะ อันดับ ห้า นะคะ Purina New Triton ค่ะ รุ่นนี้ขนาด แปด ออนซ์ ทำความสะอาดง่ายเป็นแบบคอกว้าง ทนความร้อนได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้า องศา แล้วก็ปราศจากสาร บี พี เอ อีกด้วย เทคโนโลยีป้องกันจุกแฟบแบน จุกนุ่มนิ่ม ยืดหยุ่นสูงค่ะ อันดับที่ สี่ Nature พี พี ค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบขนาด ห้า ออนซ์ แล้วก็ เก้า ออนซ์ ผลิตจากพลาสติกเกรดสัมผัสอาหารปลอดสาร บี พี เอ และ บี พี เอส ค่ะ ทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา จุกนมมีหลายรูค่ะ ลูกน้อยสามารถควบคุมการไหลของน้ำนมได้ด้วยตัวเองค่ะ อันดับที่ สาม Philips Avent รุ่น Natural ค่ะ ผลิตจากวัสดุปลอดสาร บี พี เอ คอกว้างบรรจุนมและทำความสะอาดง่ายค่ะ จุกนมผลิตจากซิลิโคนปลอดสาร บี พี เอ ป้องกันอาการโคลิกนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นยอดฮิตเลย อันดับที่ สอง ค่ะ รุ่นนี้คือ พีเจนสีชาคอกว้างรุ่น แปด ออนซ์ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ผลิตจาก พี พี เอส ยู ค่ะ ปลอดสาร บี พี เอ ทนความร้อนสูงได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของใครไม่ได้ค่ะ พีเจนสีชา พี พี เอส ยู ขนาด ห้า ออนซ์ สเปคเหมือนตัวเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้มีขนาดเล็กกว่านะคะ คอกว้างค่ะ ช่วยให้ชงนมและทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ
และนี่ก็คือ ห้า อันดับขวดนมยอดฮิตนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังลังเลตัดสินใจ นึกไม่ออกว่าจะซื้อแบรนด์ไหนยังไงดีนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นประโยชน์ช่วยคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกน้อยของเรา ตัวเรา happy ลูกเรา happy ครอบครัว happy แค่นี้ฟินสุดๆแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาชาลาไปก่อน คุณมีลูกสอง สวัสดีค่ะ